สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียวที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่ม ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง แห่งนี้ครับ ช่วงแรกของรายการนะครับ เราก็จะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Honda ในการจัดงานแถลงข่าวแนะนำมอเตอร์ไซค์ เอ ที รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Honda Moove ที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา โดย Honda ได้มีการเชิญสื่อมวลชนนะครับไปร่วมชุมนุมกันที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ใจกลางกรุงเทพมหานครครับ เพื่อทำการแถลงข่าวแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งก็มีคณะผู้บริหารของ Honda นะครับมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งมากมายทีเดียว นี่ก็คือมิสเตอร์โนโบฮิเดะนางาตะ ประธานกรรมการบริหารของ Honda นะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับของ Honda ก็มาร่วมงานนี้กันอย่างมากมาย Honda นะครับผู้นำไลฟ์สไตล์ความสนุกของวัยรุ่นภายใต้แนวความคิดมาสนุกเปลี่ยนโลกกัน The Power of Fun Project ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ไทย ด้วยการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ เอ ที รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Honda Moove ภายใต้คอนเซปต์ Follow My Move ดีไซน์ใหม่ล้ำสมัยทุกมุมมองด้วยไฟหน้าแบบใหม่นะครับพร้อมด้วยไฟหรี่ Jet Liner แอล อี ดี และก็ไฟท้ายแบบสามมิตินะครับเข้าสู่ยุคมาตรฐานใหม่ของวงการมอเตอร์ไซค์ เอ ที ด้วย Honda Smart Technology นะครับที่รวม สาม สุดยอดเทคโนโลยีไว้ด้วยกัน ประกอบด้วยเครื่องยนต์ทรงประสิทธิภาพ Enhanced Smart Power นะครับขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ให้ระบบการเผาไหม้สมบูรณ์แบบ สมรรถนะสูง ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ทำงานประสานกับระบบ Idling Stop System ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับทำให้เกิดความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงถึง หกสิบสองจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเป็นอัตราที่สูงที่สุดในรถมอเตอร์ไซค์ เอ ที ของเมืองไทย และนอกจากนี้แล้วนะครับยังติดตั้งระบบกระจายแรงเบรกหน้าหลัง Combined Brake System นะครับให้ความมั่นใจในการขับขี่ที่เพิ่มมากขึ้น คุณจุฑามาศอินปริงกานันท์นะครับผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดของ Honda ได้มีการแนะนำว่านะครับ Honda Moove นะครับเป็น Smart Bike เอ ที รุ่นแรกของเมืองไทย ที่มีการติดตั้งเครื่องยนต์แบบ Smart Technology และก็มี Smart Design ที่เป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดของเมืองไทยในขณะนี้ และนี่ก็คือการเปิดตัวนะครับ Honda Moove โดยมีพีชพัชระจิราธิวัฒน์นะครับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับมอเตอร์ไซค์คันนี้อย่างเป็นทางการ สำหรับพีชนั้นนะครับก็เป็นดารานักร้องชื่อดังนะครับล่าสุดก็มีซีรีส์หนังดังนะครับฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่นหนึ่งและสอง หลายคนรู้จักเขานะครับในการแสดงหนังเรื่อง Top Secret นะครับ Success รวมถึง The Countdown และช่วงนี้นะครับมาฟังคำสัมภาษณ์ของคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์กรรมการบริหารของ Honda กันดูครับว่ามีแนวความคิดอย่างไรในการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ Honda Moove ในครั้งนี้ครับ
ครับในวันนี้นะครับบริษัท เอ พี Honda นะครับได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับภายใต้ชื่อคำว่า Moove นะครับ Honda Moove เป็นรถจักรยานยนต์ เอ ที นะครับเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราใส่เทคโนโลยีล้ำสมัยลงไป เราเรียกว่า Smart Technology Smart Technology เนี่ยเราแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันนะครับคือส่วนที่เป็นเครื่องยนต์ ใหม่นะครับเครื่องยนต์พัฒนาขึ้นใหม่ เราเรียกว่าเครื่องยนต์ อี เอส พี เครื่องยนต์เครื่องนี้เนี่ยเราพัฒนาเพื่อให้มีประสิทธิภาพดีเยี่ยมนะครับ ลดการเสียดทานได้อย่างดีนะครับมีกำลังดีและก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้มีความพิเศษอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการสตาร์ทนะครับระบบสตาร์ทเนี่ยจะเงียบทำงานประสิทธิภาพดีเยี่ยมนะครับส่วนที่สองของ Smart Technology ของเราคือระบบ Idling Stop System ระบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นระบบเบรกอัจฉริยะนะครับเมื่อเราจอดนะครับเช่นจอดไฟแดงเนี่ยสามวินาทีเครื่องยนต์จะดับการทำงานนะครับหลังจากนั้นถ้าเราบิดคันเร่งเนี่ยเครื่องยนต์จะเดินนะครับรถจะวิ่งออกไปนะครับจะช่วยในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีนี่คือส่วนที่สองของ Smart Technology ส่วนที่สามคือเรื่องของระบบเบรกครับเป็น Combined Brake System ระบบเบรกเนี่ยจะเราเบรกด้วยมือซ้ายข้างเดียวนะครับเบรกจะทำงานพร้อมกันในส่วนของเบรกหลังแล้วก็เบรกหน้าจะทำให้มีประสิทธิภาพการเบรกได้อย่างดีนะครับสามส่วนนี้แหละครับที่เราเรียกว่า Smart Technology ซึ่งบรรจุอยู่ในรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ของเราเราเรียกว่ารุ่น Moove นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยความโดดเด่นของเรื่องของดีไซน์นะครับมีไฟหน้าที่เป็นเราเรียกว่า Jetliner นะครับมี แอล อี ดี นะครับสวยงามเป็นรูปทรงปีกนกนะครับไฟท้ายเนี่ยครับออกแบบให้ดีไซน์คล้ายรถยนต์นะครับ image รถยนต์หรูนำสมัยนะครับการดีไซน์ครั้งนี้เนี่ยเราปรับค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของความโค้งมนให้สมกับเรื่องของเอ่อเป็น smart design นะครับ ทุกๆท่านเนี่ยสามารถชมรถรุ่นนี้ได้ที่ร้าน Honda Wing Center ทั่วประเทศนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมพฤศจิกายนนี้นะครับพร้อมๆกันนั้นนี่ก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะสวยงามนะครับก็จะวางพร้อมกันเช่นกันนะครับ สามารถติดตามได้ที่ Honda Wing Center ทั่วประเทศครับ
Honda Moove นะครับจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับท่านที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามได้ที่โชว์รูมของ Honda Wing Center ทั่วประเทศไทย โดยมีการตั้งราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ มี สาม สีให้เลือกนะครับก็คือดำแดง ขาวดำ และน้ำเงินขาว และนี่ก็คือชุดไฟหน้าตาเพชร Multi Reflector นะครับพร้อมด้วยคิ้วขอบไฟด้านบนในแบบ Jet Liner แอล อี ดี ที่ฝาครอบแฮนด์ด้านบนนะครับก็จะมี Front Visor นะครับเป็นชิลขนาดเล็กทำให้รถดูโดดเด่นแปลกแตกต่างไปจากรถมอเตอร์ไซค์ เอ ที ทั่วๆไป รูปทรงดีไซน์ของ Honda Moove นะครับเน้นความกระทัดรัด น่ารัก น่าใช้ในการขับขี่ ล้อแม็ก สิบสอง นิ้ว พร้อมด้วยยางแบบ tubeless นะครับดิสเบรกหน้า และก็มีcombined brake ที่แฮนด์ข้างซ้ายมือ เรือนไมล์แบบ smart meter นะครับให้ความโดดเด่นสวยงามทุกมุมมอง เครื่องยนต์ Enhanced Smart Power ให้ความเล็กกระทัดรัดขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นมาตรฐานใหม่ของ Honda นับจากนี้ไปทุกรุ่นนะครับจะใช้เครื่องยนต์แบบนี้ ซึ่งจะมีระบบ Idling Stop System ทุกคันครับ และในการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับ Honda ได้มีการนำ Moove ตกแต่งพิเศษจากสำนักแต่งนะครับคิทาโกะรวมถึง เอช ทู ซี ของ Honda เองนะครับมาตั้งโชว์อย่างโดดเด่น ให้ดูแนวทางการตกแต่งรถ รวมถึงนะครับรถมอเตอร์ไซค์ตกแต่งพิเศษที่ได้มีการออกแบบโดยสำนักแต่งชื่อดังนะครับอีกหลายสำนักด้วยกัน นี่ก็คือรูปแบบของ Honda Moove ที่หลายคนนั้นเห็นแล้ว บอกว่ามันให้ความสวยงามลงตัว มิติของรถนั้นกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเขตเมืองเป็นอย่างยิ่ง เบาะนั่งที่เตี้ยเพียง เจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนั้นทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างง่ายดาย ผู้ขับขี่มีความสูงไม่มากนักก็ขับขี่ได้อย่างสบายๆครับ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Honda กับการเปิดตัว Moove รถ Smart เอ ที รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างเป็นทางการ และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกับรายการกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ